อ่านสะกดคำเรื่อง กากับเหยือกน้ำ กออากา กออะบอกับ หยอเอือกอเหยือก นออำนำไม้โทน้ำ กากับเหยือกน้ำ กออากา ตออัวตัว หนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง กาตัวหนึ่ง รออูรูไม้โทรู้ สออึกอสึก กรออะกระ หออายอหาย นออำนำไม้โทน้ำ มออากอมาก รู้สึกกระหายน้ำมาก จออึงอจึง บออินอบิน ออกออก ปอไอไป จึงบินออกไป หออาหา นออำนำไม้โทน้ำ มออามา ปรออะประ ทออะงอทัง ชออีชี วออิตอวิท หาน้ำมาประทังชีวิต ปอไอไป พอโอบอพบ หยอเอือกอเหยือก นออำนำไม้โทน้ำ บอไอใบ นออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง หอเอะนอเห็น มออีมี นออำนำไม้โทน้ำ หยออูอยู่ไม้เอกอยู่ ไปพบเหยือกน้ำใบหนึ่ง เห็นมีน้ำอยู่ รออูรูไม้โทรู้ สออึกอสึก ยออินอยิน ดออีดี มออากอมาก รู้สึกยินดีมาก ตอแอแตไม้เอกแต่ พออพอ จออะจะ กออินอกิน กอไม้ไต่คู้ก็ รออูรูไม้โทรู้ วออาวาไม้เอกว่า นอไอใน หยอเอือกอเหยือก มออีมี นออำนำไม้โทน้ำ หยออูอยู่ไม้เอกอยู่ นออยอนอยไม้โทน้อย หลอเอือเหลือ กอเออนอเกิน แต่พอจะกินก็รู้ว่าในเหยือกมีน้ำอยู่น้อยเหลือเกิน กออากา พออะพะ ยออายา ยออามอยาม พยายาม ผลออะกอผลัก หยอเอือกอเหยือก จออะจะ หอไอไหไม้โทให้ อเอียงอเอียง ลอโอมอลมไม้โทล้ม ลอโองอลง กา พยายาม ผลักเหยือกจะให้เอียงล้มลง พอเอือเพือไม้เอกเพื่อ จออะจะ ดอไอไดไม้โทได้ กออินอกิน นออำนำไม้โทน้ำ เพื่อจะได้กินน้ำ ตอแอแตไม้เอกแต่ หยอเอือกอเหยือก หนออะกอหนัก กอเออนอเกิน ปอไอไป จอโอนอจน ผลออะกอผลัก มอไอไมไม้เอกไม่ วอไอไหว แต่เหยือกหนักเกินไป จนผลักไม่ไหว นอไอใน ทออีทีไม้เอกที่ สออุดอสุด กอไม้ไต่คูก้อ คออิดอคิด ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ดอไอไดไม้โทได้ ในที่สุดก็คิดขึ้นได้ จออึงอจึง ชอไอชัยไม้โทใช้ ปออากอปาก คออาบอคาบ หออินอหิน กออนอกรไม้โทก้อน ลอเอะกอเล็ก ไม้ยมก ก้อนเล็กเล็ก สอไอใสไม้เอกใส่ ลอโองอลง ปอไอไป นอไอใน หยอเอือกอเหยือก ทออีที ลออะละ กออนอกรไม้โทก้อน ไม้ยมก ทีละก้อน ทีละก้อน จึงใช้ปากคาบหิน ก้อนเล็กเล็ก ใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อน ทีละก้อน ทออำทำ หอไอไหไม้โทให้ รออะระ ดออะบอดับ นออำนำไม้โทน้ำ สออูงอสูง ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น จอโอนอจน สออาสา มออารอถอมาก สามารถ กออินอกิน นออำนำไม้โทน้ำ ดอไอไดไม้โทได้ ดออะงอดัง ทออีทีไม้เอกที่ วออะงอหวัง จนสามารถกินน้ำได้ดังที่หวัง